สิ่งสำคัญในการที่เราอยู่ในสังคม หรือการฟังวิชาการใด ๆ ก็แล้วแต่ หรือการรับฟังผู้ใหญ่พูดเราควรปฏิบัติอย่างไร ลองมาฟังเหตุผลที่แม่จิ๊บหยิบมาให้ลูกฟังนะคะ หัวข้อมีอยู่ว่ามารยาทการฟังและดูให้มีประสิทธิภาพ มารยาทในการฟังและการดูถือเป็นสิ่งสำคัญที่ควรยึดถือปฏิบัติ เพราะหากขาดมารยาทที่ดีจะทำให้ขาดผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพในการรับสาร นอกจากนี้ยังเป็นการไม่ให้เกียรติผู้ส่งสาร และทำให้เสียเวลาในการฟังและการดูเป็นเปล่าประโยชน์ ดูไปอย่างเปล่าประโยชน์ โอเคนะคะ ลองมาดูข้อ 1 การฟังหรือดูเฉพาะหน้าผู้ใหญ่ การฟังหรือดูเฉพาะหน้าผู้ใหญ่ ควรสำรวมกิริยาอาการ สบตาผู้พูด เป็นระยะระยะให้พอเหมาะ ไม่ชิงพูดก่อนที่จะพูดจบความ เมื่อไม่เข้าใจให้ถาม เมื่อผู้ใหญ่พูดจบกระแสความ ข้อ 2 นะคะลูก การฟังหรือดูในห้องประชุม <laughs> ประชุมเลยทีเดียว <laughs> การฟังหรือดูในห้องประชุม ตั้งใจฟัง จดบันทึกสาระสำคัญ ไม่กระซิบพูดกัน ไม่ทำกิจส่วนตัว ถ้าจะพูดให้ยกมือขออนุญาตจากประธานในที่ประชุมก่อน 3 นะคะ การฟังหรือดูการพูดในที่ประชุม การฟังหรือดูการพูดอภิปราย บรรยาย ปาฐกถา ต้องฟังด้วยความสำรวม แสดงความสนใจ ถ้าจะซักถามหรือแสดงความคิดเห็น ควรรอให้การพูดนั้นสิ้นสุดลงก่อน และสุดท้ายนะคะลูก ข้อ 4 การฟังหรือดูในที่สาธารณะ ต้องรักษาความสงบและเพื่อไม่ให้รบกวนสมาธิของผู้พูด ไม่ควรเดินเข้าออกพลุกพล่าน ไม่พูดคุยเสียงดัง ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงความไม่รู้กาลเทศะ และไม่ให้เกียรติผู้พูด โอ้ ฟังแล้วก็นึกถึงนะคะ แม่จิ๊บสมัยก่อน ชอบเล่นไลน์ <laughs> ตอนฟังวิชาการ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้นะคะ เท่าที่ศึกษาเรื่องมารยาทนะคะ เรื่องการให้เกียรติผู้พูดและไปอบรมนะคะคำว่าเดี๋ยวนี้นี่ก็คือเมื่อประมาณ 30 กว่าปีมาแล้วแหละค่ะคำว่าเดี๋ยวนี้นะคะแม่จิ๊บก็ไปฝึกมารยาทในการพูดในที่ประชุมฝึกในการพูดคือฝึกทุกอย่าง บทฉับพลันก็ฝึกคือวิธีการพูดที่ถูกต้องเขาให้บอกเขาสอนอะไรก็นำมาปฏิบัตินะคะลูกขาอาจจะผิดพลาดไปบ้างก็คงมีน้อย และการฟังวิชาการแม่จิ๊บก็ปฏิบัติแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ลืมนะคะ ลืมเอามาอ่านให้ลูกฟังนะคะ ก็อยากให้ลูกๆใช้ความรู้ที่แม่จิ๊บนำมาให้ฟังในวันนี้นะคะนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตการขายประกัน การพูดกับผู้ใหญ่การอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ การฟังหรือมอง หรือการให้เกียรติกับบุคคลสำคัญ หรือแม้ไม่เก่งกว่าเราก็ต้องให้เกียรติเขาเมื่อเขาให้วิชาการ อยากเก่งต้องปฏิบัติตามด้วยนะคะลูกขาเราจะเก่งการขายแค่ไหนถ้าเราไม่มีมารยาทประกอบเข้าไป มันก็จะไร้ผลนะคะลูก ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะ แม่จิ๊บจะฝากให้ท่านผอ.สุนัย ให้รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการเป็นตัวแทนการสมัครสอบการเรียนรู้วิชาการทางออนไลน์ การเรียนรู้วิชาการหรือการฝึกประสบการณ์ภาคสนามจะทำอย่างไร จะมีใครดูแลลูกสำเร็จหรือไม่อยู่ที่เราตั้งใจสำเร็จหรือไม่อยู่ที่ฟังให้เข้าใจก่อน มันไม่สำเร็จในงานนี้ทุกคนหรอกค่ะลูกขาอยู่ที่ว่ามันจะใช่เราไหม แต่ถ้าหากเราไม่ลองดู เราก็ไม่มีทางที่จะเรียนรู้ได้ถ่องแท้ขอทุกคนโชคดีหวังว่าเราคงได้ร่วมงานกัน โอเคค่ะ